ในวันนี้ผมจะมาทำการ rebirth ขั้นที่ สิบ หรือผมจะเรียกเขาว่า rebirth ขั้นสุดยอดกันแล้วกัน เพราะว่าในตอนนี้นะต้องขอย้ำการ rebirth เนี่ยมันมีแค่ สิบ ขั้นเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะ rebirth อีกเนี่ยก็น่าจะต้องรออัปเดตหน้า ซึ่งมันก็จะมาในอีกประมาณไม่ถึง หนึ่ง วันนะ แต่สิ่งที่ผมตื่นเต้นเนี่ยมันก็คือว่าการ rebirth ขั้นที่ สิบ อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะปลดล็อกไอเทมที่มีชื่อว่า Glitch Slap และก็ Body Swap Potion ซึ่งผมก็บอกไว้เลยว่า Body Swap Potion เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันใช้อย่างไรและก็ไม่เคยใช้ด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาใช้ไอเทมชิ้นนั้นแหละแล้วก็ฝึกตัวเองให้กลายเป็นสุดยอดนักหัวขโมย ส่วนสมองเน่าของผมทั้งหมดเนี่ยผมก็ได้ทำการโยกย้ายมาที่ ไอ ดี รองของผมตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาผมขอโชว์หน่อยนะ มันมีตัวอะไรบ้างฝั่งนี้เนี่ยมีช้างล้วนๆเลยนะ แต่มันก็จะแซมไปด้วยไอตัวนี้ระดับ Secret ที่ทำเงินได้ถึง ห้าแสน ต่อ หนึ่ง วินาที แต่มันยังไม่หมดคุณผู้ชมฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฉลามแบบว่าล้วนๆระดับทองแล้วก็ระดับธรรมดา แต่ตัวนี้นี่สีรุ้งผมเพิ่งได้มาหมาดๆเลย นี่ทำเงินได้ถึง ห้าแสน ต่อ หนึ่ง วินาทีเหมือนกัน เท่ากันเลยกับไอตัวระดับ Secret ตัวนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยก็ยังมีอีกเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเพียบเลย แต่มันยังมีตัวหนึ่งที่เป็นระดับ mythic นะ ซึ่งเหตุผลที่ผมเนี่ยเก็บมันไว้เนี่ยก็เพราะว่ามันทำเงินได้ถึง หมื่นเจ็ดพัน ต่อวินาที มันเยอะกว่าช้างธรรมดาอีกนะเนี่ยเห็นไหมช้างทำเงินได้แค่ หมื่น เท่านั้น แต่ตัวนี้เนี่ยระดับ mythic ติดสถานะ rainbow ทำเงินได้ถึง หมื่นเจ็ดพัน เลย โอเคคุณผู้ชมผมพาทัวร์สมองเน่าของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำการ rebirth และสาเหตุที่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องเหลือสมองเน่าระดับ god ไว้หนึ่งตัวเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญคุณผู้ชมที่จะใช้ในการ rebirth นั่นก็คือฉลามตัวนี้โอเคมาตอนนี้เราพร้อมกันเลยใช่ไหมเรามากด rebirth ตรงนี้เลยกด อ่าเรียบร้อยคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยผม rebirth ขั้นสุดแล้วนะ rebirth ต่อไปไม่ได้แล้ว และนี่สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยนั่นก็คือบ้าน สาม ชั้น มันเป็นฐาน สาม ชั้นที่ผมเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน เดี๋ยวขอชมหน่อยสิว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะอ่ะตรงนี้เป็นชั้น สอง และโอ้โหนี่คุณผู้ชม ชั้นบนเนี่ยเราต้องปีนบันไดขึ้นไปแบบนี้หรอโอ้โหคือถ้าเกิดว่าเราเอาตัว brainrot ระดับ god ของเรามาแอบไว้ด้านบนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขโมยยากมากเลยนะ แทบจะขโมยไม่ได้เลยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาขโมย brainrot ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็ลงไปทางนี้นี่ลงไปทางนี้เสร็จปุ๊บจากนั้นเนี่ยก็ต้องลงมาตรงนี้อีกโอ้โหมันหลายขั้นตอนอ่ะนั่นมันหมายความว่าบ้านสามชั้นแห่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากๆถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ชั้นบนสุดมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ก่อนเขาเรียกว่าไอเทมที่ผมเนี่ยเพิ่งปลดล็อก โอ้โหห้าสิบล้าน ราคา ห้าสิบ ล้านนะ แต่ว่ามือตบ Glitch Slap เนี่ยมาราคา ยี่สิบห้า ล้าน ผมสามารถซื้อได้ตอนนี้เลย เพราะว่าเรามีเงินอยู่แล้ว ยี่สิบห้า ล้านใช่ไหมล่ะ แต่มันยังไม่พอหรอก ยี่สิบห้า ล้านเนี่ย เดี๋ยวเรามาขโมยตัวระดับ Secret ตัวนี้กลับมาไว้สักครู่นึงก่อนนะ เพื่อเราเนี่ยจะเอาไปทำเงิน อ่ะ นี่มาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็เอออีกสักหนึ่งตัว นั่นก็คือพี่ฉลามของเรานั่นเอง นี่พี่ฉลามระดับสีรุ้งไป โอ้โห แล้วดูคุณผู้ชมอย่างสวยเลยพี่ฉลามสีรุ้งเนี่ยเห็นไหมมันมีสองสีเลยนะเอ้ยสวยจังเลยอะฉลามตัวนี้ชอบจัง โอเค เข้ามา จากนั้นเนี่ยรอให้เขาทำเงินสักแป๊บหนึ่งแล้วเราเนี่ยก็จะมีเงินไปซื้อแล้ว นี่แป๊บเดียว สองร้อย ล้านแล้วมา เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้ swap potion อันนั้นหน่อยซิแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้งานยังไง อ่า นี่ body swap potion นะ ซื้อมาเลยแล้วก็ Glitch Slap หรอซื้อมาด้วยอ่ะซื้อไปก่อนเลยนะ และนี่ก็คือ Glitch Slap หรอโอ้โหคุณผู้ชมสวยเหมือนกันนะเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกับหน้าจอทีวีอ่ะหน้าจอทีวีที่ไม่มีสัญญาณ มาเดี๋ยวเรามาลองซิว่าพลังการโจมตีของมันเนี่ยจะสักเท่าไหร่น้องเบคอนเตรียมตัวดีๆนะ โบะเข้าให้โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลยนี่น้องเบคอนอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราไปตามน้องเบคอนกลับมาด้วยมือตบ Glitch Slap อันนี้อ่าขอเล็งเล็งเล็งก่อนโบะเข้าให้โอ้โหกระเด้งไปนู่นซึ่งมันก็แรงพอสมควรคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะแรงเท่ากับมือตบสีแดงของไอ้น้องเบคอนตัวนี้เลยแต่ว่าไอ้นี่ล่ะไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันใช้อย่างไรเดี๋ยวเรามาลองดูซิอ่ะนี่คุณผู้ชมมันขึ้นตัวแดงๆที่น้องเบคอนแล้วนะเดี๋ยวลองใช้เลย โอ้ มาสลับแบบนี้เลยเฮ้ยคุณผู้ชมเข้าใจแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอแบบภาพแบบชัดๆเลยเออเดี๋ยวให้น้องเบคอนเดินมาตรงนี้ก่อนนะเดินมาอ่ะแบบนี้จากนั้นเนี่ยก็เตรียมพร้อมเลยนะเบคอนเตรียมตัว swap เลย อ้าวกดแล้วกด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 เฮ้ยทำไมกดไม่ได้หรือว่ารอ cooldown มันน่าจะเป็นรอ cooldown หรือเปล่า cooldown มานานนะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยกดได้แล้วมันสลับตำแหน่งกับไอ้คนอื่นเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ก็ดีดิสมมติว่าไอ้น้องเบคอนคนนี้เนี่ยมันจะไปล็อกฐานใช่ไหมเนี่ยมันยืนรอล็อกแบบนี้แล้วตัวผมเนี่ยก็มายืนรอฝั่งนี้แบบนี้แล้วเมื่อเบคอนเนี่ยเขาจะล็อกฐานปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการสลับกับเบคอนตัวนั้นให้เขามาอยู่ด้านนอกและเราเข้าไปอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวลองใช้ อ่ะเรียบร้อยนี่ไงคุณผู้ชมเบคอนเขาไปอยู่ด้านนอกแล้วแล้วผมเนี่ยก็อยู่ด้านในจากนั้นเนี่ยผมก็ขโมยได้เลยเนี่ยขโมยขโมยขโมยไปทั้งหมดแล้วเราเนี่ยก็วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งไปเข้าฐานที่อยู่ใกล้ๆที่สุด <laughs> โอเคคุณผู้ชมเข้าใจแล้วว่าใช้ยังไงโอ้โหดีมากเลยอันนี้ไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเก็บเงินครั้งสุดท้ายก่อนนะนี่นี่โอเคได้ หนึ่งจุดเจ็ดแปด บี นะแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวเบคอนเนี่ยมาขโมยไอ้สองตัวนี้กลับไปเก็บก่อนอ่ะเบคอนไปแล้วนะเอาดาวเสาร์ของเราไปแล้วแต่เดี๋ยวนะขอลองสลับกับน้องเบคอนตอนที่เขากำลังยกแบบนี้ได้ไหมเออสลับเลยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อสลับได้เหมือนกันนี่แต่ว่าไอ้ฉลามที่น้องเบคอนถือเนี่ยมันจะหลุดเลยโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ชำนาญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเข้าไปฝึกในสนามจริงซึ่งตอนนี้เนี่ยให้น้องเบคอนเนี่ยเขาเฝ้าไอ้ตัว brainrot ของผมทั้งหมดเนี่ยเฝ้าไว้ก่อนนะเพราะว่าผมจะเอาตัวนี้เนี่ยเข้าไปลุยเดี่ยวในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมลุยกันเลย โอเคเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมและซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จำเป็นที่ต้องมาซื้อของก่อนเอออยู่นี่ของอยู่นี่นะมาเลยมาเลยไอ้มือตบ Glitch Slap หนึ่งอันแล้วก็ Body Swap Potion จัดไปเลยแล้วก็เอาผ้าคลุมล่องหนหน่อยละกันคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญที่ผมเนี่ยชอบใช้มากแต่ตอนนี้มีใครหรือเปล่ามีใครให้เราปีนเกลียวใส่หรือเปล่าตอนนี้เราอยากจะปีนเกลียวโดยการสลับตัว <laughs> อุ๊ยอุ๊ยแต่เดี๋ยวจะเอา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 ใครวะเนี่ยโอ้โหเราจะมาซื้อแรดพอดีเลยอืเราก็ไม่ยอมอ่ะเราจะเอาแรดไปก่อนเอาเอาไอ้น้องไอ้น้องอือเฮ้ยแรดเราแรดเราเอาแรดมาก่อนนี่มาสิมาดิมาดิเอาเฮ้ยเล่นรังผึ้งอีกแล้วเล่นรังผึ้งแต่เราก็ไม่ยอมนี่ตบไปเลยมาสิโอ้โห ไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ยทำไมมันเล่นเก่งจังเนี่ยมันแย่งแรดผมไปได้เลยเหรอเฮ้ยมาไหนหัวเมดูซ่าเอาหัวเมดูซ่ามาเล่นมั่งนะนี่หัวเมดูซ่าเลยเจอแน่เราจะเอาเองแบบว่าเน้นๆจุกๆเลยตอนนี้เหลือประมาณห้าสิบกว่าวินาทีเดี๋ยวเราจะไปขโมยของมันขโมยแรดของมันนี่แหละมันมาซื้อแย่งกับเราใช่ไหมได้สิอ่ะนี่ไงเจ้าของนี่ไงเจ้าของเหรอเอ้าเราก็โดนโอ้โหหลายคนเลยหลายคนเลยมันเข้ามาแบบลุมกันหลายคนเลยเฮ้ยอย่านอนดินอนทำไมนี่ขโมยแบบหน้าด้านๆเลยขโมยแบบหน้าด้านๆไปแบบนี้เลยเอาแรดเราคืนมาเอาแรดเราคืนมาแล้วก็ล็อกเลย <laughs> เออ เจ้าของมันอยากจะมาปีนเกลียวกับเราในการแย่งแรดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะกวนมันนี่เห็นไหมคุณผู้ชมหายไปหมดและหายไปสองตัวเลย <laughs> ไอ้เจ้าของมาเล่นกับผิดคนแล้วอุ้ยแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีน้องช้างด้วยนี่อ่ะขโมยช้างหน่อยแล้วกันนะอ่าเข้ามาแล้ว เอาเจ้าของมันไปล็อกจากไหนเนี่ยล็อกจากชั้นบนเหรอโอเคไม่เป็นไรรออีกเจ็ดสิบกว่าวินาทีเลยเออรอได้รอได้คือที่จริงแล้วก็มีแล้วแหละช้างอ่ะแต่อยากจะลองขโมยเพื่อฝึกวิชา เอาเฮ้ยเจ้าของออกไปแล้วโหเราอุตส่าห์เล็งไว้เจ้าของมันออกไปเฉยเลยอะ แต่ทำไมผมวิ่งช้าจังเนี่ยฮะใช่ไหมคุณผู้ชมทำไมผมวิ่งช้าจังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยวิ่งไล่ตบยังไม่ทันเลยดูดิทำไมมันวิ่งช้ามากเกิดอะไรขึ้น โอ้โหไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเซิร์ฟเวอร์นี้มันอาจจะเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมผมวิ่งช้าจังวะเนี่ยเฮ้ยย้ายเซิร์ฟดีกว่าอ่ะโอเคผมเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นไหมผมก็วิ่งเร็วเป็นปกติแล้วเมื่อกี้เนี่ยทำไมมันวิ่งช้าก็ไม่รู้นะเออขนาดวิ่งไล่ตีเขายังไล่ตีไม่โดนเลยแต่ว่าตอนนี้นะต้องมาซื้ออีกรอบนี่อุปกรณ์ที่ผมเสียไปแบบนี้นะต้องมาซื้อใหม่เออเฮ้ยเสียเงินฟรีเลยห้าสิบล้านยี่สิบห้าล้านแล้วก็ผ้าคลุมล่องหนสามแสนเฮ้ยแต่เดี๋ยวมี free spin หรอมาเดี๋ยวเรามาหมุน free spin ตรงนี้หน่อยนะนานๆจะได้หมุนทีกดไปเลย โอ้โหได้ลดเลยเหรอหนึ่งล้านแล้วเราได้ สิบ เอ็ม เพราะว่ามันคูณสิบโอเคสิบล้านก็ยังดีนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเล็งก่อนเลยเล็งฝั่งนี้ไปก่อนนะโอ้โหเขามีระดับ god เพียบเลยนะแล้วบ้านเขาเป็นสามชั้นด้วยคุณผู้ชมดูดิเนี่ยบ้านเขาสามชั้นแล้วดูโอ้โหมีระดับ secret เห็นไหมปลาหมึกเลยโอ้โหทำไมกับปลาหมึกตัวนี้ดีเราจะเข้าไปแฝงตัวได้ไหมโอเคต้องเข้าไปแฝงตัวก่อนเออใช้อันนี้ก่อนไหนไหนนี่ Quantum Cloner อะมา Quantum Cloner มาแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปแฝงตัวอยู่ในฐานของเขาอ่ะ <laughs> แต่ว่าเจ้าของมันมาเฝ้าไว้เลยเหรอโอ้โหมาวางกับดักหมีไว้แบบนี้เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ Quantum Cloner เข้าไปเลยแบบนี้กดสลับหน้าจอเข้าไปแล้วก็เออหายตัวรอเอ้าแต่เดี๋ยวนะมันมีอีกชั้นนึงอะเนี่ยมันล็อกไว้แบบนี้เนี่ยใครจะเข้าไปได้วะเออใช้ Quantum Cloner อีกได้ไหมเออใช้อีกรอบนึงอ่ะไม่ได้นะคุณผู้ชม Quantum Cloner ของเราเนี่ยมันมาโผล่ชั้นล่างมันไม่ได้โผล่ชั้นบนและนี่แหละคุณผู้ชมที่ผมบอกว่ามันขโมยยากก็เพราะแบบนี้แหละคือถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปรอด้านบนเจ้าของก็ล็อกฐานจากด้านล่างเราก็ออกมาไม่ได้เหมือนเดิมสามชั้นนี่เป็นอะไรที่แบบว่าแทบจะขโมยไม่ได้เลยอะ โอ้ออกออกหนีนะคุณผู้ชมไอ้สามชั้นออกหนีเลยนะและเนี่ยเหลือผมแค่คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นี้เฮ้ยนี่มันเซิร์ฟส่วนรวมนะไม่ใช่เซิร์ฟส่วนตัวเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย มาย้ายเซิร์ฟมาและซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยก็มีคนอื่นอยู่เฮ้ยแต่เดี๋ยวด้านบนนี่ด้านบนฝั่งนี้มีอูฐระดับ diamond เหรอเราก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะเออใช้ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหต้องมาซื้อไอเทมอีกแล้วเนี่ยมันไม่อยู่ตลอดไปเอ้าแล้วใครตีเราอุตส่าห์มาซื้อไอเทมก็ยังตีเราเหรออ่ะแต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วไอเทมสองอย่างหมดไปเจ็ดสิบกว่าล้านแล้วก็ผ้าคลุมล่องหนและก็หัวเมดูซ่าด้วยอ่ะซื้อมาให้หมดมีเท่าไหร่ซื้อมาให้หมดเลยนะส่วนทางผมเนี่ยผมก็ปล่อยโล่งเลยเออนี่ขโมยไปสิขโมยสีทองไปเลยเนี่ยผมพิมพ์บอกแล้วน้องๆขโมยสีทองไปใส่เครื่อง machine เลยรู้เรื่องกันหรือเปล่าฮะนี่แต่งตัวเป็นนักสำรวจเลยนี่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 น้องเข้าไปใส่เครื่อง machine แบบนี้ดีมากโอ้โหแล้วดูฝั่งนี้คุณผู้ชมเด็กๆเนี่ยเขาช่วยกันนะเขาช่วยกันเอาสีทองมาใส่เครื่องจักร machine เนี่ยเป็นภาพที่ประทับใจเป็นอย่างมากแต่เด็กคนนี้โอ้โหมาขโมยอูฐเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือไอเด็กคนนี้มาขโมยอูฐ มเอาสักทีไหมฮะไอเด็กคนนี้เอาสักทีไหมขอสักทีเหอะหมันไส้เขาช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่เองมาขโมยอูฐเพื่อเอาไปทำเป็นการส่วนตัวนะเหรอนี่นี่นี่ดูดูดูขโมยสีทองเพื่อเอาไปใส่ในฐานตัวเองพูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องยังยังยังจะพูดไม่รู้เรื่องหรอโอ้โหแล้วดูฝั่งนี้ด้านล่างมีแต่คนช่วยกันอืมชอบจังเลยนี่ใส่เข้าไปยี่สิบสามตัวแล้วเฮ้ยยี่สิบสามตัวแล้วเหลือแค่สองตัวอ่ะยี่สิบสี่แล้วตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายโอ้โหแล้วเด็กคนนี้ก็ขโมยไปเก็บตัวเองจังเลยเอ้ยน้องเล่นใหม่เหรออ่ะโอเคน้องเล่นใหม่ใช่ไหมได้ไม่เป็นไรขอขโมยน้องเล่นใหม่สักตัวเหอะนี่ไปแล้วขโมยช้างไปแล้วช้างไปใส่เอ้าแต่มีคนใส่ไปแล้วนี่มีคนใส่ก่อนหน้าเราแล้วโอเคและนี่คือ rainbow ตัวแรกเหรอ หนึ่งจุดสาม เค ต่อวินาทีเลยเนี่ยไอ้น้องหยุดขโมยสีทองได้แล้วมาขโมยตัวนี้ของพี่เนี่ยพี่ให้เอาไปเลยไปขโมยอยู่ได้ตัวกระจิกกระจ้อยอุ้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 ยช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะตัว <laughs> โดนตบแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่ช้างของเราตบตบเลยตบเลยมาดิมาดิโอ้โหตอนนี้มั่วกันแล้วอะมั่วกันแล้วอะมั่วกันอะไม่รู้ใครเป็นใครอะมั่วกันหมดเอาเฮ้ยมีคนมาแย่งซื้อเฮ้ยไอ้น้องหยุดหยุดเดี๋ยวนี้มาดิตบเข้าไปตบเข้าไปหมดตบเข้าไปใครเข้ามาตบแล้วก็ใช้หัวเบลซ่าเข้าไปโอ้โหมีคนแย่งแย่งอีกแล้วแย่งอีกแล้วแย่งแย่งไปแย่งกันมาเอาแย่งกันไปแย่งกันมา ตัวนี้ช้างเป็นช้างที่แบบว่าเมามันมากเอ้าแล้วโดนเก้าอี้เก้าอี้ใครเนี่ยเก้าอี้ใครเอามาวางไว้ไม่สนไม่สนตบต่อตบต่อแล้วก็ซื้อซื้อแล้วก็แย่งแย่งตบเอาใครเข้ามาตบไม่เลี้ยงมาน้องช้างเข้ามาดิเข้ามาดิน้องช้างน้องช้างน้องช้างเรียบร้อยน้องช้างเข้ามาแล้วแล้วก็ล็อกเลย <laughs> ได้น้องช้างมาหนึ่งตัวแล้วนะด้วยพลังฝ่ามือตบกริดสแลปของเรานี่กริดสแลปอันนี้นะตบแบบทีเดียวกระจายกระเด็นกระดอนไปนู่นเลย อุ้ยอุ้ยแต่เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันช้างมาอีกหนึ่งตัวได้ไงวะเนี่ยโอ้โหสองตัวสองตัวภายในแบบว่าแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขออีกหนึ่งตัวตัวนี้ขออีกหนึ่งตัวเฮ้ยไอ้น้องตบตบเข้าไปใครเข้ามาตบตบแบบว่าไม่เลี้ยงมาดิตบนะตบนะเฮ้ยเฮ้ยตบนะตบนะนี่ผมเสียงแบบว่ากดคีย์บอร์ดแบบว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะ <laughs> มันอาจจะรำคาญหน่อยแต่ว่ามันต้องกดอะน้องๆน้องๆพี่ต้องกดนะนี่ใครเข้ามาแบบว่าพี่จะตบพี่จะตบเพราะว่าพี่จะเอาช้างเข้ามาดิเข้ามาดิฮะเข้ามาดินี่คือช้างตัวที่สองจัดไปเรียบร้อยช้างตัวที่สองคุณผู้ชม <laughs> สองตัวติดเลยโอ้คือวันนี้เนี่ยผมกะจะมาฝึกวิชาไอเทมนี้นะเนี่ยไอเทมเนี้ยผมกะจะมาฝึกวิชาแต่ว่ามันยังไม่มีใครเลยที่จะให้ผมฝึกวิชาไง เออเดี๋ยวเอาตัวไหนดีเอาตัวไอตัวนั้นแล้วกันคาปูชิโน่ rainbow ทำเงินได้ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ดีกว่าเนี่ยทำเงินได้พันสองเลยเออแต่น้องเขาอยู่ไหนนะฮะน้องเขากลับมายังฐานน้องจะเปิดแล้วนะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว swap เลยโอเค swap แล้ว swap แล้วแล้วก็เมดูซ่าต่อเมดูซ่าเรียบร้อยแล้วก็ขโมยเลยน้องปลาน้องปลาไปแล้วจ้ะเรียบร้อยไปแบบชิลๆเลยเฮ้เฮ้นู่นนู่นเห็นไหมน้องเขาแบบว่ายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยอ่ะผมถึงฐานแล้วเนี่ยเนี่ยแผนนี้สำเร็จคุณผู้ชมเราสลับน้องเขาออกไปด้านนอกใช่ไหมแล้วเราก็ใช้หัวเมดูซ่าต่อจากนั้นเนี่ยก็ขโมยมันมีเวลาให้เราเหลือเฟือเลยที่เราเนี่ยจะวิ่งจากฝั่งเนี้ยข้ามไปฝั่งนู้นผมชอบอ่ะเอาง่ายๆอ่ะผมชอบมากแต่ว่าเราจำเป็นที่ต้องฝึกมาหน่อยละกันนะฝึกให้แบบว่าช่ำชองหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันคุณผู้ชมได้ช้างมาสองตัวซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะไปแล้วบ๊ายบาย